ข่าวต่อไปไปที่วงการดนตรีกันบ้างค่ะเอาใบตองขอมือขวาหน่อย
ค่ะ
มาแบบนี้ไม่บอกก็รู้ว่าไมโครแน่ๆ แต่ว่าพี่หนุ่ยไม่มานะคะเป็นพี่คนนี้ค่ะ
ค่ะ อา
พี่กบไมโครนะคะล่าสุดค่ะก็
ค่ะ
tag team กันมาโปรโมทซิงเกิลใหม่นะคะ เรียกทีมนี้ว่าอโยธยาค่ะ
มันยากขึ้นทุกวัน
ตามฝันช่างยากเย็นพี่เอ๋ย
เรามาถึงจุดที่ถอยไม่ได้เลย
พักแป๊บพี่เอ๋ยเติมกำลังใจ
เดินทางมาโชว์เสียงร้องแบบอะคูสติกนะคะเพราะๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีสำหรับขาร็อกชื่อดังคุณกบไมโครค่ะ ที่ตอนนี้นะคะมาจับมือกับ ห้า สมาชิกใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อวงว่าอโยธยาค่ะพร้อมปล่อยซิงเกิลพิเศษนะคะ
โอ้เก๋นะ
อย่างชาร์จแบตชาร์จใจ ที่ได้นุจรีศรีราชาค่ะ ลูกทุ่งสาวนักแหล่มาร่วม featuring
ค่ะ
งานนี้นะคะทั้ง ห้า หนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะเผยว่าแนวดนตรีของวงอโยธยาจะมาในรูปแบบผสมผสานค่ะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร็อกหรือว่าเพื่อชีวิตอย่างเดียวนะคะ ซึ่งก็คาดหวังว่าแฟนๆเนี่ยจะชื่นชอบ แล้วก็ติดตามให้กำลังใจผลงานของวงต่อไปค่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่เคยคิดเอาไว้เมื่อประมาณตั้ง ห้าหก ปีแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสทำนะครับในแบรนด์เก่าเนี่ยก็ก็ล้างลายแยกแยกย้ายกันไป ก็เลยผมคิดว่าสมควรแก่เวลาที่ผมจะทำวงในในฝันตัวเองหลายปีขึ้นมาสักทีเพราะฉะนั้นอโยธยาก็เลยเป็นที่รวมของคนดนตรีที่มีประสบการณ์ในการทำงานดนตรีทุกสไตล์อโยธยาจะไม่ใช่แค่ล็อก อาจจะมี folk song อาจจะมีเพื่อชีวิตสามช่าแล้วก็เนี่ยมาถึงโปรเจกต์นี้
ตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดว่ากับการเป็นนักร้องลูกทุ่งมาเกือบ ยี่สิบ ปี วันนี้จะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ๆระดับร็อกระดับประเทศ แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์มือโปรกันทั้งนั้นนะคะ